สวัสดีค่ะ เราซื้อไดร์เป่าผมมาเป็นหวีนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรี จริงๆในคำสั่งซื้อที่เราซื้อราคาหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาท ส่งฟรี แต่พอเช็คเงินแล้วออกมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบก็ไม่เป็นไร เมื่อก่อนก็เคยมีนะคะ หวี หวีไดร์เป่าผม ใช้ดีมาก พอดีลูกทำร่วงแล้วมันก็เลยช็อต ช็อตแล้วก็เลยเสียทิ้งเลย อันนั้นแพงนะ สามสี่ร้อยซื้อมาเมื่อก่อน ตอนนี้ถูกแล้วแบบนี้เดะเลย ใช้ดีมากเลย มันเป็นไดร์เป่าผม เวลาเป่ามันจะ แล้วไอมันก็จะออก ความร้อนมันจะออก ผมมันก็จะเรียบ มันก็จะง่ายกว่า ง่ายกว่า เสียบปลั๊ก แล้วก็ไดร์เป่า อันนี้สั่งซื้อใน ติ๊กต็อก ของพิมรี่พาย เมื่อก่อนแพง สามร้อยกว่าบาท สามสี่ร้อย เคยใช้แล้วใช้ดีมากเลย ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเราจะไปลองเสียบแล้วก็หวีดูนะคะ ไดร์เป่าผม เคยมีแล้วหนึ่งอัน ไดร์ดีมากเลย มันสำหรับคนที่แบบไดร์ผมไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย เราไดร์แล้วเราก็ได้ผมตรงด้วย มันมีปรับสามระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเราก็ไปเสียบปลั๊ก เวลาผมมันเปียกเนี่ย เราก็หวีเลย เสียบปลั๊ก แล้วเราก็ไดร์ ผมก็เรียบตรงไปในตัว ผมเปียกๆเราก็เนี่ย เพราะมันจะเป็นลมร้อนใช่ไหม ลมร้อน ลมเย็น ปรับ ปรับแรง ปรับเบาได้ มันเป็นไดร์ ผมก็เรียบไปในตัว มันไม่เหมือนไดร์เป่าผมแบบ ไอเนี้ย มันแค่เป่าให้แห้ง แต่ตัวเนี้ยเป่าแล้วก็ดัดให้มันเรียบ แล้วก็หมุนนี่ มันก็จะเรียบฟืด ฟืด อย่างนี้ แล้วก็อื ดนี่ อันนี้ก็หมุน ดึง ผมก็จะเรียบอันนี้ไม่ได้เสียบปลั๊ก ทำให้ดู เดี๋ยวเราต้องไปลองเสียบปลั๊กดูก่อน เดี๋ยวพอลล่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พอลล่าสวัสดีมีสุขและพอลล่าเฮฮาพาม่วนด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ